เฌอเบ็ทพาเนี่ย
โอ้เฌอเบ็ทนอนหลับเหรอลูก นอนก่อนเนาะแม่ว่าจะพาไปถ่ายคลิปซะหน่อยแล้วหนูนอนเอาแรงก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่อูไปถ่ายคลิปแล้วรีบกลับมา แล้วก็ ซื้อขนมมาฝากเฌอเบ็ทด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแม่อูจะซื้ออะไรให้ออมเล็ตกินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาแวะไปซื้อยาด้วย แม่อูตอนนี้ไม่สบายนะคะ น่าจะติดน้องเฌอเบ็ทนะคะ ไปดีกว่า เดี๋ยวเจอกันนะคะ นี่นะคะ แม่อูพกตังค์ไป400เดี๋ยวจะให้ออมเล็ตนะคะ ถือไว้นะอย่าให้หายนะลูก เป็นไรออมเล็ตเป็นไรหิวเงินเหรอลูก <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะแม่อูมีงบ400นะแต่ให้ออมเล็ตกินกี่บาทนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
900
900เหรอมันมี400นะลูก อะเอาไง
ไปเลย
แล้วออมเล็ตอยากกินอะไรไหนบอกแม่อูดิ
อยากกินต๊อกป๊อก
โอเคไปเจอกันเซเว่นเลยนะคะ
น้ำมาม่าก็ได้นะ
โอเค
A few moments later.
นี่นะคะก็ถึงเซเว่นเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเราจะไปซื้อ
พ่อแบงค์มาพ่อแบงค์
ใช่เหรอไม่ใช่
ไปซื้อน้ำแข็งเมื่อกี้ชุดอันนี้เลยฟ้าชมพู
ตอนนี้นะคะก็อยู่หน้าเซเว่นแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อกันนะเดี๋ยวแม่จริงๆวันนี้แม่อุจะพาออมเล็ตมากินมาม่าเผ็ดชีส สนใจไหมเปลี่ยนจากต๊อกบกกีชีสเป็นมาม่าชีส
โอเค
โอเคไหม ไปเราไปดูในเซเว่นกันเลยดีกว่าแล้วก็ซื้อขนมไปฝากน้องด้วยนะ
โอเค โอเค
<laughs> ถ้าดีใจใช่ไหมออมเล็ต
โอเค
<laughs> อะไรเป็นไรออมเล็ต
แล้วอ่ะ
ทำไมผมมันยุ่งเนี่ยนะ
แม่อูมันหมดแล้วอ่ะที่เป็นเส้นเหมาหรือเปล่า
แล้วกินน้ำสีแดงได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาสีแดงยิ่งเผ็ดเลย
ถามจริง
ดินสอขึ้นมา
หุยแม่อูสาจะ ให้ออมเล็ตกินมาม่าเผ็ดนั้นไปดูเซเว่นอื่นไหม ไปไหม
มาม่าเผ็ดก็มีแบบหลายแบบนะลองดูก่อน
ร้านกินแบบนี้ไหมอ่ะแบบชีสชมพูอะไรอย่างเงี้ยเหลืองเงี้ยเอาไหม เอาไหม
ไม่เอาอ่ะมันไม่เผ็ดเยอะอ่ะ มันไม่เผ็ดเลย
เหรองั้นไปดูอีกเซเว่นหนึ่งกันดีกว่าไป
ไม่เผ็ดเลย
A few moments later.
มาม่ากันเร็วลูก
ยา
เดี๋ยวมาซื้อยาทีหลังกัน มาม่าอยู่ตรงไหนอะออมเล็ต
โอ้ยอยู่สุดยอด
นี่ออมเล็ตอยู่ตรงนี้ออมเล็ต มีแล้วนี่หนึ่งกระปุกพอดีเลย ใช่ไหม
<laughs>
เหลือหนึ่งกระปุกพอดีไปเร็วไปหยิบมา
หนึ่งกระปุกเองไงก็การ 10
เอาแบบนี้ไหมเอา ghost pepper เลยไหม กล้ากินไหมเผ็ดมากเลยนะ
ลูกเคยกินเล Ghost Pepper นะเพื่อนเอามาให้อ่ะ Ghost Pepper ลูกกินหมดเลย
เหรอเดี๋ยวเราลองไปดูที่ห้างกัน เดี๋ยวเราไปดูชีสดีกว่าออมเล็ต มีชีสไหม
แม่อูมาดูนี่
เฮ้ยอย่าลืมของน้องเฌอเบ็ทไปหาน้องเฌอเบ็ทมาด้วย
นี่ จะเป็นตัวนี้
ใช่เหรอลูกเอานี้เหรอ
ใช่ ใช่
แม่ว่าเอาอันแบบ ธรรมดาดีกว่าให้น้องอ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยพวกเนี้ย ดีไหม เนี่ยแบบเนี้ยให้น้องดีกว่า เพราะว่าน้องจะได้ซดน้ำด้วยเอาแบบนี้ไปดีกว่าลูก
รู้ไหมซื้ออันนี้ไปอ่ะเฌอเบ็ทก็ใส่พริกน้อย
อืมใช่เอาสีเหลืองดีกว่า ไปเดี๋ยวเราจะไปตามหาชีสกันนะคะ
แล้วถ้าน้องบอกว่าไม่กิน แต่อู้
แม่อุ๊กินเอง
มาดูขนมนี้ ชีสที่มันเป็นแท่งหรือเปล่า
เป็นแท่งด้วยเป็นผงด้วยดีไหม
นี่แท่งอยู่นี่
แท่ง
เอาแท่งหมดแล้ว
เอ้าแท่งหมดเหรอ
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
เอาหนึ่งแท่งนะลูก มีไหม
สองแท่งได้ไหมที่โรงเรียนนะขาย
เอา
กี่บาทรู้ไหม
เท่าไหร่มีขายด้วยเหรอ
21 บาทเหมือนกันเลยแต่
แล้วมีชีสผงไหมหรือชีสแบบเส้นๆอ่ะ
ชีสแบบที่มันเป็นแบบเหมือนโดนขูดไปแล้วใช่ไหม
เออมีไหมลูก
บอกพี่เขา
มีปะ
นี่อันนี้ก็แบบ
ไม่ใช่นั่นเขาเรียกว่าเนยเธอ ชีสอยู่ไหนแต่ชีสที่บ้านเราก็มีน้ำเล็ด เอาชีสที่บ้านเราไหม
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ดูก่อนดีกว่า
อันนั้นชีสแผ่น
<coughs> ใช่ใช่
เอาไปหา
ฮะได้ไหม
ไปถามพี่เขาก่อน
อ่ะลองถาม
แบบนี้อย่างเดียว
มีอย่างเดียวไป โอเคเดี๋ยวเราไปเอาที่บ้านก็ได้ลูก ไปเราไปต้มมาม่ากันดีกว่า
ไปดูอันนี้ก่อนไปดู
หรือว่าเราไปต้มที่บ้านดีออมเล็ต
โอ้มาดู เนี่ยเป็นซอยแบบใหม่อะ
ไม่ซื้อไม่สน โอเคไหมรู้เรื่อง ออมเล็ตกินอะไรอีกไหมอ่ะเดี๋ยวซื้อขนมไปฝากน้องด้วย
กินอยู่อุ้ยดู ชีส
ไหน
ถ้ามีโคโรมิยังดีนะถ้ามีโคโรมิอ่ะเฉลยชอบ
จริงเหรอ
นี่มีโคโรมิอ่ะ
แต่แม่อุ้มไม่ซื้อให้หรอกเองนะ
อยากให้รู้ไหมเอามาเห็นในคลิปแบบ อะไรนะแบบ TikTok อ่ะเขาใส่มาม่าเผ็ดนิดนึงแล้วก็ใส่ชีสใส่ต๊อกบกกี้ไปด้วยผสมกันนะ
เออ เหรอโอเค
น้ำลายไหลเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยไปเอาชีสมาได้ไหมไปเอาต๊อกบกกี้มาได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เอาแค่อย่างเดียวค่ะวันนี้มีงบแค่อย่างเดียวไปเร็วๆรีบหน่อยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวมันจะมีงานวันเกิดต่างๆนะคะเราก็ต้องรีบหน่อยนะลูก
แม่อู ใส่นี้ลงไปเลยไหม
ขาดเลยลูก
ใส่นี่ลงไปเลยไหม
ไม่มันจะมีขั้นตอนในการทำ
ได้สองขีด เอาโอบอกสองขีดนี่
<coughs> เออ
เก็บให้หน่อยได้ไหม
อันนี้ด้วยลูกอันนี้ด้วย ออมเล็ตฉีกจนมันเละเลยเห็นไหมลูกอ๋อ ใส่ผงไปให้น้องเลยดีกว่าลูกค่าเวลา ใส่น้อยไปมันก็จะไม่ค่อยอร่อยนะ เราต้องใส่ให้
นี่หมดเลย
พอดีพอดี
โอ้โหเป็นวุ้นเลย เนี่ยมันออกมาเป็นวุ้นเลย
อืม
งั้นนะขอคนที่นังได้ไหม
ไม่ต้องคนลูกไม่ต้องคน
อ้าวแล้วช้อนอ่ะส้อมอ่ะ หรือว่าใส่ไปในนั้นน่ะ
อ้าวไม่มีเหรอ
อ๋ออันนี้ของเฌอเบ็ท
อ๋อหอมเล็ตไม่มีใช่ไหม
ส้อมมันเนี่ย ของออมเล็ตมันอยู่หน้า
อ๋อต้องขอเขาใช่ไหมลูก
ใช่
นี่นะ
หนูเก็บไว้ให้น้องก่อนนะโอเคตอนนี้ออมเล็ตซื้อขนมมานะคะ
ออมเล็ต
แล้วตอนนี้แม่อุ๊กำลัง ทำมาม่าอยู่แต่ยังไม่ได้ นี่ ออมเล็ตซื้อเจลเล่เอ้ยไม่ใช่ซันสุมาสองรสอันนี้ของออมเล็ต
อุ้ย
อันนี้ของน้องค่ะ อันนี้คือของเฌอเบ็ท นี่วิตามินซี อันนี้ของออมเล็ตมัดเมโล่มีไส้5 บาทเอง
นี่ออมเล็ตแล้วแม่อูจะใส่ชีสไปเลยนะเดี๋ยวออมเล็ตไปถึงออมเล็ตจะได้กินเลย
นี่ชีส เอาชีส2 อันได้ไหมหนึ่งแท่งมันไม่อร่อยอ่ะ
อัน เดียวก็พอแล้วลูก
แล้วเขาจะรู้เหรอ <gasps> เอาชีสแผ่นด้วยนะ
ชีสแผ่นไม่มีมีที่บ้าน
มีใช่ออมเล็ตจะเอาชีสแผ่นเนี้ยที่บ้านอ่ะ
ได้
ได้ไหม
อันนี้เดี๋ยวไปรอที่บ้านก็เยิ้มๆแล้วแล้วก็ใส่ชีสอีกหน่อยหนึ่งโอเคไหม ไป
ไป
นะคะก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะออมเล็ตชีสออมเล็ตอยู่ตรงไหนเห็นชีสไหมเนี่ยออมเล็ตดึงขึ้นมา
เนี่ยเห็นไหมมันยืดแล้วอู้เห็นไหม
แม่อูเห็นแล้วแม่อูเป็นคนคนมันเองอะลูก อร่อยไหมเผ็ดไหม ได้ไหม ได้อยู่นะแม่อูซื้อชีสมาใส่ให้ออมเล็ตด้วยนะมีชีสเยอะไหมขอดูหน่อยได้ไหม
เบสเเราหายไปไหนแล้ว
มีอยู่นะออมเล็ตต้องกินระวังหน่อยนะมันกระเด็นใส่เสื้อผ้านะลูกแม่อูจะบ่นทุกคลิปเลยนะที่เวลาที่ออมเล็ตกินอะไรอะ
ค่ะ
ส่วนเฌอเบ็ทนะก็ยังนอนหลับเลยเรียกน้องไหม จะให้พ่อเอ็มกินดีกว่าพ่อเอ็ม น้องเฌอเบ็ทไม่ตื่นพ่อเอ็มมากินแทนหน่อยได้ไหมอ่ะ เอาไหมแม่อูนับ1 3น้องเฌอเบ็ทไม่ตื่นนะให้พ่อเอ็มแล้วนะ
เด็ก
เฌอเบ็ทกินไหมพ่อเอ็มจะกินมาม่าลูกแล้วนะเอาไหมคะ
อุ้ยร้อนเลยอ่ะพอพิงมาหาลูกอ่ะ
เอาไหมเอามาม่าไหมลูกเฌอเบ็ทขาเอาเนี่ยรีบกินนะลูกเฌอเบ็ทมากินมาม่าเร็วเนี่ยมันอืดหมดแล้วนะเนี่ยดู กินมาม่าไหมคะ กินไหมลูกมากินกันเร็วมา เดี๋ยวพี่ออมเล็ตแย่งกินหมดนะกินมาม่าเสร็จแล้วก็แย่งของน้องเฌอเบ็ทนะ เร็วๆลูกมาเร็วค่ะ มาแล้วน้องเฌอเบ็ทมาแล้วนี่แม่อูซื้อมาม่านี้มาให้น้องเฌอเบ็ทกินนะให้น้องเฌอเบ็ทซดนะลูกแล้วน้องเฌอเบ็ทจะได้โล่งคอไม่ไอนะเข้าใจไหมคะ กลับมาทุกเย็นนะคะตั้งแต่ป่วยนะคะก็ กลับมานอนบ้านทุกวัน น่าจะเพลีย ไปล้างมือก่อนไหมลูกไปล้างมือก่อนไปล้างมือก่อนลูกไป ไปล้างมือก่อนไปคนเก่งแม่น้องเฌอเบ็ทไปล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงมันถึงไม่อยากกินหรือยังไงคะมันเป็นอะไรลูก เฌอเบ็ทเป็นอะไรคะ
ไม่หนูกิน
กินเลยค่ะกินเลยลูกไม่ให้หนูกินแล้วจะให้ใครกินน่ะซื้อมาให้จับแบบพี่ออมเล็ตค่ะแบบนี้ค่ะเอาขึ้นมาเห็นไหมหกจนได้เห็นไหม เห็นไหมล่ะมานั่งตรงนี้ค่ะเดี๋ยวตุ๊กตาเปื้อนเถิบมา เมื่อกี้หมูหล่นน่ะหล่นไปตรงไหนก็ไม่รู้นะออมเฌอเบ็ทแต่ละคนนะแม่อูก็บอกว่าพยายามกินอย่าให้หกเลอะเทอะแล้วก็เปื้อนเสื้อผ้านะระวังมากๆนะลูก นอนต่อพ่อเอ็มมาช่วยกินหน่อยพ่อเอ็ม นอนอีกแล้ว มากินแล้วลูกเฌอเบ็ท เป็นไรสะเงาะสะแงะเนี่ยลูกหื ตัวร้อนอีกหรือเปล่า หื ดูออมเล็ตกินโหดมากเลยนะ โหดมาก เป็นไงเผ็ดไหม เฌอเบ็ทยกขึ้นเลยลูกยกขึ้น
เวลากินอันนี้อยากให้ใส่ชีสตลอดเลย
อะไรนะ
เวลากินอันนี้อยากให้ใส่ชีสตลอดเลยมันอร่อย
เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าถ้าไม่ถ่ายคลิปออมเล็ตจะไม่ได้กินใช่ไหม <laughs> โอเคนะคะสำหรับคลิปกินมาม่านะคะแล้วก็ซื้อมาฝากน้องเฌอเบ็ทนะคะนอนหลับนะคะก็
ซื้อขนมมาฝากด้วยนะ
ซื้อขนมมาฝากด้วยนะน้องเฌอเบ็ทไม่ต้องเป่าค่ะลูกบ้านนี้เป็นอะไรเนี่ยดูเนี่ยเป่าจนแบบกระเด็นเส้นจ้าไปหมดเลยนะ แม่อูก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องเฌอเบ็ทฟันนี่ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน ออมเล็ตแค่ขี้มูกไปด้วยนะคะกินไปด้วยออมเล็ตอร่อยไหม บ๊ายบายค่ะเฌอเบ็ทเฌอเบ็ทค่ะ